นะคะโยเกิร์ตพายกันนะคะทำง่ายๆเลยนะคะแม่ขุนทองก็เอาโอริโอนะคะ ซองเล็กนะคะ5ซองนะคะซองเล็กมันจะมี3ชิ้นนะคะ5ซองมาบดนะคะ มันไม่มีปริมาณตายตัวนะคะจะเอาไม้มาคลึงหรือเอาสากมาทุบก็ได้นะคะ สูตรนี้มันไม่เป็นสูตรตายตัวนะคะเอาตามที่เราชอบเลยนะคะจะเอาปริมาณเท่าไหร่ นะคะเราบดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เท ที่เราบดไว้นะคะ แล้วเราก็เติมเนยละลายลงไปนะคะ เติมเนยละลายลงไป เสียงรถดังมากนะคะอยู่ติดถนน ใส่ไป3ช้อนโต๊ะก่อนเนาะ คลุกให้เข้ากันนะคะ ใช้เนยละลายไป4ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับ แครกเกอร์โอริโอนะคะ เราก็จะมาผสมครีมโยเกิร์ตนะคะแม่ขุนทองใช้เนย2ช้อนโต๊ะนะคะเนยสดนะคะเป็นเนยเค็ม นะคะปล่อยให้อ่อนตัวใครมีเนยจืดนะคะก็ใช้ได้นะคะไม่ ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะปล่อยให้มันอ่อนตัวนะคะ เราก็จะใช้โยเกิร์ตไป1ถ้วยนะคะใส่โยเกิร์ตไปเลย ค่ะ เราก็ใช้ส้อมคนนะคะ คนครีมโยเกิร์ต กับเนยนะคะให้เข้ากัน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากนะคะใช้แค่ส้อม นะคะส้อมช้อนอะไรปกตินะคะ ละลายเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใช้นมข้นนะคะ ใส่นมข้นหวานไปนะคะ สัก2ช้อนโต๊ะนะคะ กะกะเอานะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ในตัวโยเกิร์ตก็มีความหวานความอร่อยอยู่แล้วนะคะ จำได้ไหมคะเราเชื่อมสตรอเบอรี่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ด้วยนะคะ ก็จะมี3อย่างนะคะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตพายนะคะจะมีวัตถุดิบอยู่3อันนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะโอริโอ ผสมกับเนยละลายไว้นะคะทำเป็นฐานนะคะแล้วก็มีครีมโยเกิร์ต นะคะ โอริโอครีมโยเกิร์ตแล้วก็มี แยมสตรอเบอรี่นะคะที่เราเชื่อมไว้นะคะสตรอเบอรี่เชื่อม นะคะเดี๋ยวเราก็จะประกอบร่างเลยนะคะ ก็จะใส่ โอริโอลงไปนะคะตรงฐานถ้วยนะคะ เอาปริมาณตามชอบเลยนะคะ ตักใส่เข้าไปแค่นั้นนะคะไม่ต้องไปกดให้มัน แน่นอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้วย เดี๋ยวเราก็จะเอาครีมโยเกิร์ตใส่ลงไปเลยนะคะ ตักครีมโยเกิร์ตหยอดลงไปเลย ใส่ไปอย่างละ3ช้อนก่อนเนาะ ค่ะแม่ขุนทองใส่ครีมโยเกิร์ตจนครบ4ถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะตัก ซอสสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่เชื่อมโปะหน้าลงไปนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปเพิ่มนะคะแบบนี้นะคะ พอดีถ้วยมันใหญ่นะคะ ถ้วยเล็กมันหมดนะคะ โปะหน้าไปชอบมากชอบน้อย ก็อยู่ที่คนทานนะคะ เราทำเองเนาะเราก็ทานได้เยอะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปแช่ในตู้เย็นนะคะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะให้มันเซ็ตตัวนะคะ ก็จะทานได้แล้วนะคะ หรือบางคนแช่ค้างคืนได้เก็บนานได้หลายวันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทำไม่เสียนะคะ เก็บนานได้หลายวันเลยทยอยออกมาทานได้นะคะแช่ฟรีซก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตพายนะคะทำง่ายๆนะคะ เหมือนคล้ายๆกับสตรอเบอรี่ชีสพายนะคะแต่เราใช้โยเกิร์ตแทนนะคะแทนครีมชีสนะคะแบบนี้นะคะรสชาติก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะแม่ขุนทองทำทานประจำเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ